กรณีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยมีหลายคนพูดว่าตั้งมาได้ยังไงแล้วร้อยเอกธรรมนัสก็ไม่ควรจะเป็นด้วยซ้ำไปจริงๆลุงตู่ก็ไม่ควรตั้งแต่ผมก็เข้าใจว่าเป็นเหตุผลทางการเมืองเลยตั้งธรรมนัสขึ้นมาก็เลยทำให้คุณธรรมนัสรอดออกมา อันนี้ผมยกตัวนี้ตัวอย่างง่ายๆเลยเนี่ยกรณีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยที่ตั้งมาเป็นรัฐบาลนะรัฐมนตรีมีหลายคนพูดว่าตั้งมาได้ยังไง
อืม
แล้วร้อยเอกธรรมนัสก็ไม่ควรจะเป็นด้วยซ้ำไปคือตอนนั้นเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสก็โดนคดีจากออสเตรเลียแล้วใช่ไหมเรื่องค้ายาเสพติดเรื่องอะไรศาลก็ถูกจำคุกมาแล้วแล้วมาตั้งเป็นรัฐมนตรี
ใช่ค่ะ อืม
หลายคนก็บอกว่าเอาแล้วลุงตู่ตั้งทำไมตั้งได้
ใช
คือบังเอิญว่าตอนนั้นเนี่ยเอาละเบื้องต้นนะจริงๆลุงตู่ก็ไม่ควรตั้งแต่ผมก็เข้าใจว่าเป็นเหตุผลทางการเมืองเลยตั้งธรรมนัสขึ้นมา
่ ค่ะ
แล้วก็เขาก็มาบอกว่าทำไม ธรรมนัสเป็นได้ศาลไม่วินิจฉัยตอนนั้น
อือฮึ
ก็บังเอิญว่าตอนนั้นเนี่ยคุณร้องศาลเนี่ยไม่ได้ร้องประเด็นจริยธรรม
อ
ร้องประเด็นืคุณสมบัติของเป็นรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นศาลก็ตีความว่า
ม อือฮึ ต่างประเทศ
ต่างประเทศไม่ขาดแต่ว่าจริยธรรมเนี่ยมัน
อืม
ไม่จำกัดว่าประเทศไหน
อ่า
มันก็โดนหมด
ค่ะ
บังเอิญว่าตอนนั้นเนี่ยมันรอดไปไอ้คนร้องก็ร้องไม่เก่งอ่ะ
อ๋อ
ไม่รอบคอบไง
เออ
มือไม่ฉมังในการร้องก็เลยทำให้คุณธรรมนัสรอดออกมา
อือฮึ